างคนนี่ไปโกรธไปว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เขาละนอนเซยเตยเวยอยู่ เขาที่ไปตกนรกผลศาสนาก็จะบ่ฮู้แล้วยามใด กลัวเขาสิตาย เขาที่ไปตกนรกไปตกแล้วมันก็เป็นเรื่อง ของเขาที่เขาต้องไปรับผลกรรมของเขา แต่ว่าเฮานี่นะมันตกนรกก่อนเขานี่ มันตกนรกก่อนเขาจังได๋มันเครียดให้เขามันซังให้เขา มันบ่พออกพอใจ ความทุกข์ทางจิตใจเฮานี่อันนี้เฮาตกนรกในใจ เรียกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะเอาความชั่วของคนอื่นมาทำให้ตนเองตกนรก แล้วไม่ต้องรอถึงว่าตายแล้วเราจะตกก่อนเขา คือตกเพราะว่าเขาถูกข์เขาทรมาน หรือว่าเขาแบบว่า ความโกรธความเกลียดอาฆาตพยาบาทมันเผารนจิตใจเราเหมือนเราอยู่ในนรก อันนี้บุคคลผู้มีปัญญานี่จะต้องมองเห็นโทษเลย เออเห็นโทษจังไหนเอ้ย มึงสิกูไปเครียดให้มึงไปสั่งให้มึงว่าจีมึงอย่ามาหวัง เป็นอย่าง โอ้ย กูไม่ได้ไปเฮ็ดชั่วกูไม่ได้ทำผิดไงกูไปทุกข์นำมึงบ่โอ้ยกูมันจะไปโง่ไปนั่น ไปทุกข์นำมึงบ่โอ้ยกูมันจะไปโง่ไปนั่นบ่เอาความทุกข์มาใส่เจ้าของ คนที่มีปัญญาเนี่ยมันต้องยกจิตใจตนเองให้อยู่เหนือความชั่ว เหนือความทุกข์ของคนอื่นนะ ถ้าไม่งั้นเราจะไปทุกข์กับเขา ในสังคมทุกวันนี้นี่ส่วนมากมันก็ทุกข์กับเรื่องคนอื่นแหละ เรื่องเจ้าของมีบ่ฮู้เท่าใดแก้ปัญหาก็บ่ได้ ทุกข์อยู่ในตัวเจ้าของนี่ก็พอแห้งแล้ว ก็ยังเอาเรื่องความชั่วของคนอื่นเรื่องความดีของคนอื่นมาแบก มาทุกข์มา หลงหรือว่ามาวิพากษ์วิจารณ์มาโต้มาเถียงมาว่ามาด่า ทั้งที่เรื่องเหล่านั้นมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยบางคนนะ แต่ว่าเราก็อยากไปแบบเหมือนกับมีส่วนร่วม เพิ่นว่าเพิ่นฮู้เพิ่นว่าเพิ่นเข้าใจ เพิ่นว่าเพิ่นเก่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยตนเองแบบ คือทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าแค่อยากพูดอยากคิดอยากวิพากษ์วิจารณ์สุดท้ายเจ้าของก็เลยมาเมื่อยซื่อๆมันเสียเวลาซื่อๆอันนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราทั้งหลายนี่ต้องหาความสงบให้กับตนเอง